สวัสดียามเย็นเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนยายนวลเจ้า วันนี้เราจะมารีวิวต้นอันโกโก้เนาะ เนี่ยเจ้าปลูกได้ปีปลายเนาะ ก็มีแก่น แก่นมันหลายอยู่นะเจ้า อันใหญ่ๆนี่ใหญ่ๆบนนี่เห็นนี่แก่นใหญ่เจ้า เนี่ยใหญ่อันน้อยๆก็มีนะเจ้ากำลังน้อยๆก็มีน้อยๆน้อยๆก็มีนะเจ้ากำลังดอกเยอะแยะเลย เจ้าเนี่ยปลูกได้ปีปลายเจ้า ก็ซื้อมาห้าต้นเนาะก็แจกเปิ้นไปเฮาปลูกเห็นสองต้น เจ้าต้นนั้นก็กำลังจะเป็นหน่วยเหมือนกันเจ้าคือนั่นนี่คือต้นนี้เจ้าต้นนี้บ่ค่อยงามตัวใดเพราะเราบ่ค่อยได้ดูแล แต่ก็สูงดอกแล้วเจ้ามันน่ะเป็นแกนเฮาบ่เออเป็นนี่เหรอนี่เหรอเป็นแกนแหละแต่ว่าเฮาบ่ได้ให้น้ำเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราจะให้น้ำก่อนเจ้าโอเคเจ้าเอาเนาะอยากเลี้ยงไก่เนาะเนาะเลี้ยงไก่พันไข่อ่ะเจ้ามะละกอเยอะแยะเลย สุกเต็มนี่เจ้าโอเคเจ้าอีเนอร์กระโปดเอ้ยมาหวัดดี เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบาย